สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ท่านครับผม มา คลิปนี้ผมจะมารีวิวเอ่อ DC เจ็ดสิบ จี ปีห้าแปดนะครับ รถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับเนาะ นี่คันนี้ อ่ามือเดียวป้ายแดงนะครับ สองพันสองร้อย ชั่วโมงนะครับ คันนี้ขายนะครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เข้ามาหลายวันแล้วแหละ แต่ผมไม่ได้มีเวลารีวิวให้ดูสักทีนะครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทบอกเลยนะครับ ว่าคันนี้โคตรคุ้มนะครับ คุ้มตรงไหน ก็คือรถคันนี้ได้รถเดิม รถสวย มือเดียวป้ายแดงเจ้าของขับเองนะครับเนาะ เจ้าของขับเองไม่เคยจ้างน้องขับนะครับ ตัวนี้เครื่องเกียร์ขั้นเทพนะครับ นิ่มกิ๊บเลยทุกคน ขับแบบ เครื่องเกียร์ปั๊มนี่สุดยอดเลยนะครับ เงียบมากนะครับ นิ่มมากนะครับ <coughs> ตัวนี้ได้ชุดแต่งอะไรบ้างครับ ก็มีนิ้วสปริงนะครับ ปากปูเลดแล้วนะครับ ได้เกลียวดัน ปากเลดคอเลดนะครับ แล้วก็ได้คอสปริงนะครับ ตัวนี้ ได้คอสปริงด้วยนะครับ รถคันนี้ผิวโคตรดีนะครับ รถอย่างสวยเลยทุกคน แล้วขับโคตรดีนะครับ ขับดีมากนะครับ เติมน้ำมันเกี่ยวได้เลยคันนี้ ครับ สองพันสองร้อย ชั่วโมงครับ รถโคตรดีทุกคน ขับนิ่มมากนะครับ ขับโคตรนิ่มเลยนะครับ เครื่องเกียร์ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ นิ่มกริบเลยนะครับ ไม่หอนไม่หลุดนะครับ ไม่หอนไม่หลุดนะครับ คือเติมน้ำมันเกี่ยวได้เลยคันนี้นะครับ ช่องพัดลมพัดลมไม่ต้องห่วงเลยนะครับ แท็กดีสองข้างนะครับ ให้ดูข้างในนะครับ รถโคตรดีทุกคนคันนี้ขับโคตรนิ่มเลย ตอนแรกผมว่าผมจะเอาไว้เกี่ยวนาปังด้วยนะ ก็เผื่อเผื่อคันเดียวผมไม่ทันผมจะเอาคันนี้เอาไปเกี่ยวด้วยนะครับ แกงกลมนะครับ ซีลงซีรอบดูทุกคน เหลือโคตรเยอะ ครับ เหลืออย่างเยอะเลย เอาไปเติมน้ำมันเกี่ยวได้เลยนะครับ ข้อทางเข้าก็ยังแท้ศูนย์นะครับ อ่า ตู้ปาก ตู้กับปากนี่นิ่มเงียบนะครับ ช่องพัดลมพัดลมไม่มีแตกนะครับ รถเข้าเช็คศูนย์ตลอดนะทุกคน ขับดีมากนะครับ นิ่มนิ่มเงียบเลยนะครับ นิ่มนิ่มเงียบเงียบเลยนะครับ เติมน้ำมันเกี่ยวได้เลย เนาะมีตูดซิ่งมานะครับ มีตูดซิ่งมา สวยๆนะครับคันนี้ เครื่องเกียร์ไม่ต้องสืบนะครับ ผมรับประกันเลยเครื่องเกียร์ดีนะครับ แท็กสวยนะครับ ดูสีเฟรมครับ สีเฟรมดำๆเลยทุกคน แท็กถึกอะไรยังดีนะครับนี่ แท็กศูนย์ด้วยนะครับ ฝั่งทางอุ้มก็ประมาณนี้ครับ ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเนาะ ไม่มีผุนะครับรถไม่มีผุเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ โอ้ มืดเลยวะ ดูครับ ห้องพัดลมข้างในไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เครื่องสวยๆครับ สองพันสองร้อยชั่วโมงครับ เบาะเบอร์อะไรยังดีอยู่นะ เดี๋ยวปิดแฟลชก่อน ดูครับ รถปีห้าแปดสติกเกอร์ตัวนี้ยังไม่ลอกเลย เขาจอดในร่มตลอดนะครับรถจอดในร่มตลอด สวยกริบเลยนะครับ ได้ไปโคตรคุ้มนะครับบอกเลยคันนี้ได้ไปคุ้มๆเลยขับดีมากทุกคน ขับอย่างดีครับ เดี๋ยวผมล้างเสร็จผมจะรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยว ขอเวลาหน่อย <laughs> ยังไม่มีเวลาล้างเลย <laughs> มัวแต่ ออกเกี่ยวข้าวครับออกเกี่ยวข้าวก็เลยยังไม่มีเวลาล้างครับยังไม่มีเวลารีวิวให้ดู นะครับรถคันนี้บอกเลยว่าขายได้ไปคุ้มๆนะครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตู้แอร์ก็มีนะครับใส่เจ็ดสิบนะครับ ตู้แอร์ใส่เจ็ดสิบนะครับมีหนึ่งใบนะครับ สี่หมื่นเก้าพัน ครับ หาโคตรยาก แต่ตัวนี้อย่างสวยนะครับ รถใช้งานห้าร้อยห้าสิบชั่วโมงนะครับก็เขาก็ถอดนะครับผมไปถอดเองกับมือเลยนะครับ ถอดลงจากรถเองเลยนะครับ ชุดฝาด้านบนยังไม่เคยเปิดนะครับ ชุดฝาหลังคายังไม่เคยเปิดนะครับระบบแอร์เดิมโรงงานนะครับยังไม่เคยถอดแว็กนะครับ เดิมๆเลยนะครับเอาไปถึงต่อไฟใช้งานได้เลยนะครับประตูประตูนิ่มกริบเลยนะครับ ขอบยงขอบยางไม่มีขาดนะครับ นี่ เจ๋วเลยนะครับ ก็มีสองอย่างนี้ครับตู้แอร์เผื่อใครอยากได้นะครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับใครไหวมาเอานะครับ คันนี้ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มือเดียวป้ายแดงเอกสารครบนะครับ รถสวยมากนะครับเติมน้ำมันเกี่ยวได้เลยพี่น้องคันนี้ ถ้าไม่ห่วงว่า ต้องเอาไปล้างนะครับ ผมก็เมียมัวแต่ไปเกี่ยวข้าวครับ มัวเกี่ยวข้าวครับก็เลย ไม่ได้มีเวลารีวิวไอ้คันนั้นสักทีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเกียร์ดันมีนะครับ ใบละหมื่นห้านะครับลูกเลดใบเลดนะครับหน้าแปลนสองชั้นไม่ต้องห่วงครับใช้ยาวๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ใครสนใจนะครับโทรสอบถามได้นะครับศูนย์ หก สอง เก้า ห้า เก้า เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่งนะครับ ศูนย์ หก สอง เก้า ห้า เก้า เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่งนะครับ นี่เลย เผื่อใครสนใจเนาะหาไปใช้งานนะครับเอาไปเติมน้ำมันเกี่ยวได้เลยนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ